ค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้มาตามเอาชุดเน้นค่ะแม่ตัวเน้นค่ะแม่
ชุดนี้ก็ยังคงเดิมอยู่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
รู้สึกว่า เอฟ ซี เนี่ยเบิ่งช่องน้องนิวหลายมีแต่ เอฟ ซี โทรมาเต็มเลย
อืมครับ
ค่ะ
โทรมาหาแม่เล็กว่าขาดสายมือละสิบคนมีสิบคน
จ้า
โทรมาทุกวันเลยกลางคืนกันนี่จะเว้นกันนี่จะรู้สึกว่าเออ
ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เยอะ
โอ้ค่ะ
ก็ เลขทางวันนี้เนาะแม่มั่นใจเหมือนเดิม
ค่ะแม่
ว่าเข่าแน่นอน แต่ว่ามันก็ต้องมีเด่นมีร่องเด้อลูกเด้อ
จ้า
ถ้า เอฟ ซี ใครดูในช่องนี้แล้วให้กดไลค์กดแชร์ให้น้องนิวด้วยแล้วก็เนาะพี่น้องด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเอื้อ
ครับ
ค่ะ
อาทรต่อกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ร่ำรวยในช่วงนี้เนาะ
ค่ะแม่
ครับ
แต่ว่าไม่พลาดหรอกลูก เด่นกับรอง มันจะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัว
ค่ะ
ดีไม่ดีเลขจะถูกทั้งบนและล่าง มันจะได้สองต่อ
อ๋อ ครับ
ใจแม่ว่าหกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้าแปดเก้าจะเป็นล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดสองจะเป็นบนที่จริงไหมเหมือนแม่เลยพูดไหม
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสองต่อ
ครับ
งวดนี้จะเป็นอย่างนี้เลขจะเข้าสองต่อจะเข้าบนเข้าล่างจริงไหมก็ดูไป
ค่ะแม่
แต่ก็ฝันดีด้วยนะงวดนี้ฝันดีด้วยจากเก้าตัวเหลืออยู่ห้าตัว
อืม ค่ะ
ที่มีหกมีเก้านี่มันจะต้องมาเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองทันทีจ้ะเลขจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
อืม เอฟ ซี ฟังแล้วก็ให้ให้พิจารณาเบิ่งดีๆ
ค่ะแม่
รีบซื้อจังว่ามันสิอัน
อืมครับ
อันเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองนี่บนหรือล่างค่ะแม่
ดีบ่ดีหกเก้านี่มันอันแล้ว
อันแล้วเนาะ
สังเกตอ่ะเออหกเก้ามันดังเด้ตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยหายจะมือแรกคุณ
จ้ะ
หกเก้ามันจะเป็นตัวดังที่สุดเลยในบรรดาทั้งหลายนี่มันจะออกบ่ใจแม่ก็ชอบหกเก้าแต่มันก็เกาะตัวก่อนเนี้ยเอาออกเก้าเจ็ดห้าเนาะน้องนิว
ค่ะ
ครับ
มันก็ออกเจ็ดแปดนะแต่เลขในสามตัวมั่นใจว่าออกแน่นอน แต่งวดนี้เราก็มั่นใจว่าตัวเด่น มันจะเป็นตัวรองไหม
ค่ะแม่
แต่แม่มั่นใจเด้อว่าเข้าแน่นอน
ครับ
หนถ้าเข้างวดนี้ดังมหาศาลเลยเพราะอะไร
<chuckles>
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี โทรมาเยอะเยอะเยอะก็เราบอกว่าถ้าถูกก็ทำบุญร่วมกันเนาะ
จ้า
ครับ
ทำบุญร่วมกันแม่ก็จะได้ไปทำบุญเราบอกว่าอย่างนี้
ค่ะแม่
ครับ
ให้ได้ถูกเธอได้ทำบุญแล้วก็ได้ไปเที่ยวสงกรานต์กันเต็มที่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่ก็วางแต่ละลูกแต่ว่าดวงเราจะมีไหมเดี๋ยวแม่พยายามเออสวดแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนั้นมีโชคลาภนำงวดหน้าเต็มเต็มเลยลูกแต่งวดนี้เขา
ครับ
เลขแค่มันเลขเข้าอย่างต่ำไม่ต่ำกว่าห้างวด
โอ้
มันถึงจะผิด
ค่ะ
อืมครับ
มันจะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆของแม่บางทีก็สิบงวด มันเป็นเลขคำนวณถ้าเข้าเลขวิ่งไม่พลาด
ค่ะ
แม่ว่าเลขวิ่งไม่พลาดแต่ว่าเลขจับคู่บางทีหลักหน่วยหลักหน่วยจะผิดบ้างแต่หลักสิบไม่เคยพลาดเลย
อืมครับ
แล้วจะถามอะไรแม่ถามมามีคนถามอะไรไหม
ค่ะ อันเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองนี่เน้นล่างหรือเน้นบนค่ะแม่
แม่แม่มักบนแต่ว่าแม่ให้เล่นบนล่างล่ะลูกเพราะว่าเลขมันปีนได้แม่มันมันปีนได้ถ้าว่าบนมันก็ลงล่างได้แม่นบ่
อืม ค่ะ แม่นค่ะแม่
ทุกตัวเล่นบนเล่นล่างไปเลยค่ะ
อืมค่ะ
แม่แต่ว่าใจแม่มักอะมันจะเป็นบนนั่นสินะในความคิดของแม่น่ะ
จ้า
ครับ
อ่ะแม่ฝันแม่ว่าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าจะเป็นล่างมันจะจริงไหมแต่ว่าแม่ก็ซื้อบนล่างคือเก้าดาโลก
ค่ะ
เลขนั่น
ครับ
กันไว้นำเนาะค่ะ
คนเน้นบนเออคนเน้นบนหกหลักสิบก็มีคนยังเน้นหกล่างก็ยังมีอยู่ แต่ไม่รู้ใครจะเข้าใครจะเด็ด
ค่ะ
มันไม่รู้แต่งวดก่อนเนี่ยแม่ให้วิ่งเจ็ดเต็มเต็มมันชอบเจ็ดมากตัวอื่นไม่มีสำรองเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ชอบตัวเจ็ดแต่งวดนี้ก็ยังมีเด่นไม่หรอกเจ็ดก็ชอบหกก็ชอบเก้าก็ชอบนี่
ครับ
แต่ว่าหลักนี่เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดแม่บ่พลาดแน่นอนลูกเลขสองมาตัวหนึ่งแม่รับประกัน
อืม ค่ะ
ตัวเลขสูตรนี้เนี่ย ปีหนึ่งไม่ค่อยผิดเลยจะผิดแค่ครั้งเดียวแม่แม่กล้าท้าพิสูจน์เลยหกเจ็ดแปดต้องมาหนึ่งตัว
อืมครับ
อืมค่ะแม่
อ่าแล้วถ้าใครมีตัวเดียวที่แม่นเอามาใส่เลยแม่ประกันด้วยน้องนิวดูได้เลยว่านี้เขียนลงได้เลย
ค่ะ
หกเจ็ดแปดแม่ต้องมาหนึ่งตัวแต่ถ้ามันเด่นที่สุดที่มันตามกันนะ แม่ชอบเจ็ด แต่อีกสูตรหนึ่งมันจะมีหกเด่น แล้วไม่ให้วิ่งอะไรอ่ะ
วิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะแม่
เจ็ดกับเก้าใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เก้านี่มันเป็นตัวที่ชอบชอบเข้าบ่อยใช่ไหม
ครับ
ค่ะมาบ่อย
สูตรหลักหน่วยมันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองนี่ไง แม่ก็เลยมาเด่นเก้าไงตัวเก้านี่เป็นตัวเด่นตามหลักแม่จะให้วิ่งบนน่ะหกกับเจ็ด
ครับ
แม่ก็เลยเป็นเจ็ดกับเก้ายังชอบเจ็ดกับเก้าถ้าหกเก้าไม่มาเจ็ดเก้ามาแน่นอน
อืมครับ อืมครับ
อืมค่ะ
ถ้าเจ็ดไม่มาก็คือแปดเก้าเท่านั้นถ้าในสามตัวนี้ไม่มาคือเจ็ดศูนย์เจ็ดสองจะเป็นบน
ครับ
แม่คิดว่าสูตรไม่พลาดหรอกลูกแต่ว่าในห้าตัวแม่รับประกันว่าคงเข้าตัวหนึ่งแน่นอนหรือสองตัว
ครับ
ค่ะแม่
ผมสุดท้ายนี่ แม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลขแม่ถ้าได้ทำแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงการคำนวณไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
มาสิบครั้งให้สิบตัวไม่เอาแบบนั้นเลขแม่ถ้าลงแล้วก็ไม่มีเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
จะออกวันไหนก็คือวันนั้นยังเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะมีแต่เน้นให้เนาะค่ะแม่
ครับ
จ้ะนี่การคำนวณมันจะเป็นอย่างนี้เราทำออกมาแล้วทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าเราก็ไปดูคนอื่นอยู่เขาวิ่งตัวไหนเราติดเราไหม
ค่ะ
ครับ
เออมีเจ้าหนึ่งก็บอกว่าสายทหารวิ่งเจ็ดสิบล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
มันติดเจ็ดแล้วแล้วเนี่ยเจ็ดเรามีอะไรเราก็มาดูใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับ
ในของเราเก้าตัวเนี่ยอีกเจ้าหนึ่งบอกเก้าล่างสิบห้าล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวมันก็ติดเก้าเราก็มีอยู่เนี่ย
ค่ะแม่
มันมีโอกาสแล้วมันมีโอกาสแล้วนี่เราดูเลขวิ่งเขานะเราไม่ได้ไปดูอะไรเขา
ครับ
พวกที่เขาวิ่งมาสายทหารเจ็ดอีกสายหนึ่งสิบห้าล้านเปอร์เซ็นต์คือเก้าตัวเดียวมันจะเป็นไหมเจ็ดเก้าแต่ใจชอบหกเก้ามันจะออกเจ็ดเก้าได้ไหมตัวเดิมเนี่ย
ค่ะอาจจะขึ้นแต้มเนาะ
มันมีเปอร์เซ็นต์ออกตัวเดิมนะลูกนะวันนี้นะ
อืมค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเจ็ดเก้าไม่มามันจะเป็นหกเจ็ดไหมนี่
ค่ะ
คือคือคือลักษณะเนี่ยเจ็ดเก้านะมันจะเป็นเก้าเออมันจะเป็นหกเจ็ดไหมตัวนี้มันมีโอกาสวิ่งกลับถ้าเลขแม่มาหกเจ็ดแปดถ้ามาหกเจ็ดหกแปดหรือเจ็ดแปดเนี่ยเลขแม่ติดทันทีของแม่มันจะไม่มาสูตรนี้แม่มาสูตรเดียวคือตัวเดียวเท่านั้น
กลับหัวเนาะแม่
ครับ
ค่ะ
ตรงถ้ามันจะออกหกเจ็ดหกแปดเลขแม่ผิดเลยสูตรของแม่จะเป็นอย่างนั้นมันมาตัวเดียวเท่านั้นงวดก่อนมันออกหกเจ็ดหรือหกแปดเนี่ยของแม่ผิดเลยมันสูตรมันมาอย่างนี้มันเรียงผิดทันทีนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นสูตรติดตัวหนึ่งลักหน่วยอีกตัวหนึ่งคิดว่าไม่พลาดหรอ เอฟ ซี ถ้าฟังแล้วก็ให้พิจารณาให้ดูดีๆ
ครับ
ของของมันบนมีหักมันเป็นในทั้งบนทั้งล่างเด้อลูกเด้อ
ค่ะแม่ จ้ะ
ครับ
บนล่างไว้นำนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันผันแปรไปได้เขาจะล็อกเราตัวไหนก็ได้คนเล่นบนเยอะๆโอ้ยนี่ไม่เป็นนมันกลับให้เราลงล่างก็ได้มันไม่แน่นอน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าตัวเดียวเนี่ยเฮาบอดีดอกเฮารวยสะโดดแล้ว
แม่
<chuckles> ครับ
<laughs> ค่ะ
แมนว่าน้องนิ้ว
ครับผม
ค่ะ
แต่เขาก็รวยตายก็อยากเสร็จ
<chuckles> ครับแม่
<laughs>
ลำบากตัวเออ
ค่ะ
นี่ล่ะมันเป็นสิ่งที่เจ้ากับแม่มั่นใจในหาตัวนี้วันเถาะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
จ้ะแม่
ครับ
แม่
มีอะไรมัน เอฟ ซี มีอะไรก็ให้ทักมาหาน้องนิ้วเนี่ยมาถามได้
ค่ะ
หรือถ้าใครถูกเนาะก็โทรมาหาน้องนิวก็ได้
ครับ
จ้ะแม่
อ่าถ้าใครถูกก็อยากทำบุญก็โทรมานี่ก็ได้เลยตาน้องนิวก็ได้หรือ
ค่ะ
ครับ
โทรหาน้องเรศก็ได้อ่า
ค่ะ
แล้วแต่ศรัทธาหรอกไอ้การทำบุญเนี่ยเราไม่ได้ว่ากันหรอก
ครับ
เพราะว่าคุณแม่ก็ไปทำบุญต่อเนาะค่ะแม่
จ้าแม่ก็แม่ยังบนไว้แม่สิไปสืบบริจาคโลงศพซื้อปลาไปปล่อย
อื มครับ
ค่ะ
แต่แม่ก็จะไปทำบุญประเวทยังหลายวัดอยู่บ้านแม่กำลังเดินสายอยู่นี่
ค่ะ
หมองสามร้อยสี่ร้อยไปวัดไปทำบุญน้ำเพลินแม่บ่ค่อยอยู่บ้านนั่งเกีย
ครับเสริมบารมี
อืมเดิน
เต่าถึง
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
บอกว่าเขาเต่าแล้วเนาะแม่นบ่
อืม
ค่ะแม่
ครับครับ
บุญบุญกุศลเราก็ไปทำบุญขอให้เลขเขาเด้อแม่ก็ไปอธิษฐานตัว
ค่ะ
แล้วแต่แม่สิ
อือฮึ
<chuckles>
แหงสิกลางคืนแม่ก็บ่ได้นอนเนี่ยน้องนิ้ว
สวดมนต์บ่
ครับ
กลางคืนถ้าสวดมนต์แล้วมากันมานั่งดูตัวเลขตัวไหนมันจะเข้าตัวไหนมันจะออกนั่งพิจารณาแล้วนั่งสมาธิจักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็นอน
ค่ะแม่ อืม ค่ะ
อ่านอนแล้วก็ เออตัวไหนมันเด่นนะเขาวิ่งมาอย่างนั้นนะไม่ได้อยู่เฉยๆเพราะแม่ชอบอย่างนี้
ครับ
เราเราไม่ใช่ว่าเออให้เลขแล้วทิ้งไปมันจะออกมาออกอีกเรื่องนึงไม่ใช่
ครับ
ทำแล้วต้องรู้ว่ามันจะเข้าหรือมันไม่เข้าเราก็ต้องการอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าทำแบบนี้มันก็ดีเลขดีทั้งปีมันจะเข้าดีในปีหกสี่นะลูกปีหกสี่ก็แม่เข้าเกือบเป็นสิบกว่าครั้งไม่พลาดมา
อืม อ๋อครับ
อืม
หลายปีถ้ามันเข้ามันเข้ากันตาเห็นเลยดิลูกแต่หลักสิบแม่ประกอบหกเจ็ดแปดเขียนไม่เลยหกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัวแน่นอนไม่บนก็ล่าง
ค่ะ
ครับ
เป็นเลขลักบ่ค่ะแม่
มีตัวดีๆเลขวิ่งเอามาใส่น้องอ่าเจ๊น้อง
ค่ะ
ของเจ้าที่ว่าซองห้าหมื่นที่เลขเพื่อนน่ะวิ่งหกใช่ไหม
ใช่ค่ะหกกับ
ครับ
มันก็ติดของแม่อยู่วิ่งเก้ามันก็ติดของแม่ใช่ไหม
เก้า ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เออมันติดมันมีโอกาสนะของแม่มีโอกาสของเขาก็มีแต่เขาจับหกหนึ่งหรือหกศูนย์
หกหนึ่งค่ะแม่
ว่าแปดเก้าใช่ไหมหรือเก้าแปดใช่ไหม
ครับ แปดเก้า
ค่ะ
มันมีโอกาสถ้าแปดมามันเป็นแปดเก้าทันทีหรือเก้าแปดก็ใช่แล้วแต่เนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงกันด้วย
แต่สูตรของแม่ก็ยังมีหกศูนย์อยู่ใช่ไหม
มีค่ะแม่
ครับ
มันมีโอกาสออกถ้าหกเก้าไม่มาก็เป็นหกศูนย์หกหนึ่งแม่ตัดทิ้งแม่ว่าดับแม่เอาเก้าหกสองมามาเป็นท้ายไงแต่เลขแม่ที่จริงมันหกเก้าเออมาหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าวิ่งหกมันจะมาตามฟอร์มนี้ทันที
ครับ
สองเด่นแม่เราเอาหนึ่งออกมาสองมาไปใส่เป็นท้ายมันก็เลยเป็นท้ายสองเป็นเจ็ดสองแปดสองตามหลักท้ายจะเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
อืมค่ะ
นี่มันจะมาอย่างนี้นี่แหละของเขาเขาเขามั่นใจใช่ไหมว่าวิ่งหกกับเก้าเนาะ
ค่ะแม่นค่ะแม่
ครับ
มันก็เปอร์เซ็นต์เหมือนกันของดูแล้วแม่ก็ดูอยู่ว่าเขามีเปอร์เซ็นต์มากเรามันก็ติดของเราด้วยเราก็มีเปอร์เซ็นต์แต่ใจแม่ยังชอบเจ็ดอยู่เพราะว่าทุกสูตรนะเลขวันจันทร์มันจะเด่นอยู่ที่เจ็ด
ค่ะ อืมเด่นที่เจ็ดเนาะค่ะแม่
แต่แม่ก็ถ้าหกเก้ามันไม่ใช่เลขจะออกตัวเก่าไหมเจ็ดเก้า
มีโอกาส
ถ้าเจ็ดเก้าถ้าเก้าตัวนี้ไม่มาคือเจ็ดหก
<chuckles> ค่ะ
กลับแบบหัวกลับอ่ะมันจะเป็นเจ็ดหกทันทีถ้าเลขแม่ไม่เข้าในนี้มันจะเป็นเจ็ดหกด้วยอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
อืมก็ให้ เอฟซีกลับหัวเอานำเนาะ
ซื้อตัวนี้ก็ให้กลับหัวด้วยจ้ะ
ค่ะ
มันมีเท่านั้นเลขเนี่ยขออ่าขอให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็พิจารณาดูให้ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรทุกวันนี้เลขมันเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกสถานการณ์เลขเราว่าดังเลขเราว่าดีจะเข้ามันไม่เข้าก็มี ถ้าไม่ถูกหรือไม่ถูกอย่างไรก็อย่าว่ากันเนาะเราอยากให้ได้ทุกคนเนาะ
ค่ะ จ้ะเป็น
ครับ
อยากให้ได้ทุกคนอ่า
แนวทางค่ะ
แม่เลยก็ตั้งใจอยากให้ได้เต็มที่เลยไอ้ที่ไม่ออกที่ช่องน้องนิวทั้งนั้นเลย
อืม
ที่โทรมาถามเลขอะแม่ถามก่อนนะตัวจะเอ่อช่องไหนแม่ต้องถามก่อนเอาน้องนิวทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุก
ครับ
<chuckles> ค่ะ
วันเลยอ่าคนดูเยอะอยู่ คนดูเยอะอยู่
ครับ
คนที่โทรมาน่ะ เยอะสัตหีบบ้างเชียงใหม่ก็มีกรุงเทพก็มี
อ๋อ ทั่วประเทศนะคะ
เอ่ออุดรโคราชขอนแก่นมีหมดไกลๆเอ่อ
<chuckles>
ก็มี
อุดร
ถ้าช่วงนี้ถ้ามันเข้าจริงๆดังแล้วลูกดัง
ครับ
จ้ะ
มันจะดังจริงไหมมันจะดังเหมือนว่าไหมก็เราก็ต้องพิสูจน์กันแหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือแม่ได้มาออก
ชัดบ่
ครับและนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับผมโค้งสุดท้ายเนาะก็ตัวเลขก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่ามาเน้นให้นะครับผม เน้นก็คือที่ขีดเส้นใต้เลยนะครับผมหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าแม่ว่าน่าจะเป็นบนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วน เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองแม่ว่าน่าจะเป็นล่างนะครับผมแต่ว่าก็บนล่างกันไว้นะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ ครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ห้าเป็นเบอร์โทรของแม่ร้อยเอ็ดนะครับผม
แปดศูนย์เจ็ดห้า
ครับแปดศูนย์เจ็ดห้านะครับผม ครับแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดโค้งสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ ตบ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ